สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อิงก็จะไปปั่นจักรยานอีกแล้วนะคะ ตอนนี้จะไปปั่นที่ หนองตุงนะคะ ปั่นจักรยานกลับมาแล้วค่ะ ตอนนี้อิงจะพาทุกคนไปเที่ยวในหมู่บ้าน มีอยู่บ้านเก่าอีกประมาณสองหลังนะคะ จะพาไปดูนะคะทุกคน นี่ทุกคนอิงก็มาถึงบ้านหลังเก่าตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปนะคะ ไหน อันนี้อิงก็มาถึงแล้วนะคะ อันนี้ก็ยายที่อยู่บ้านนี้นะคะ ทุกคน อันนี้ยายอยู่คนเดียวนะคะ ตอนนี้อิงก็มาจะมาคุยกับยายนะคะ
มากูมีมือในน่ะแต่มากูเขามีมือในน่ะ
อ๋อ กาเซคันน่ะเนาะ
เออกับเสื้อคัน
อ๋อ
แต่ยกายาก็ซิงนำน่ะลูกเอ้ย
เออ นั่นแหละนะ
กายาก็ห้าหมื่นห้าหมื่นตอนนี้มือเสียห้าหมื่นน่ะ
เออ นั่นน่ะ
ยาว่าแต่เด้
ใช่อ๋อ
ยาแค่เจ๊อยู่อ่ะ
นี่ก็เป็นครัวของยายนะคะ
ไปมือไปอยู่ใน
นี่ค่ะ
ดีดีไปมือ
ตอนนี้ยายบอกว่ายายอยู่คนเดียวนะคะ ทุกคนอยู่คนเดียว ตอนนี้ก็ไม่มีญาติลูกหลานก็อยู่อยู่ฝั่งแม่สายอยู่ไกลมากค่ะ ตอนนี้ก็อิงก็มาเที่ยวหายายในหมู่บ้านนะคะ ยายอยู่คนเดียวค่ะ ทุกคน แล้วนายเฮิรนนี่เฮ็ดถึงอ่ะ
คือไหนอ่ะที่ไหน
ปีก็เอือ
ในเช้าหาเช้าหกปีอยู่
พอสอ อ๋อ อันนี้เพิ่งสร้างมาเพิ่งตกแต่งประมาณยี่สิบห้าปีที่แล้วนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือห้องครัวของยายนะคะ อยู่คนเดียวก็ห้องครัวก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคน ยายก็อยู่คนเดียวนะคะ ทุกคนให้กำลังใจยายหน่อย ให้กำลังใจยายหน่อยนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือบ้านของยายนะคะ ทุกคน อันนี้ก็เป็นชั้นล่าง อันนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำนะคะ แต่ก่อนเขาก็จะใช้กันแบบนี้นะคะ ทุกคน ก็ อันนี้ค่ะบ้านยายค่ะ อันนี้ก็คือหมู่บ้านของอิงนะคะ ทุกคน อันนั้นก็ ตรงนั้นก็คือบ้านหลังเก่าเหมือนกันค่ะ เขาก็ไม่มีญาติญาติเนาะ แล้วก็ยายก็อยู่คนเดียว ตอนนี้ อ๋อ อิงก็จะให้ตังค่ายายายนิดนึง อ๋อ เฮ้ยนาย อันนี้อู้อย่างเงินหลูนายนะ
เออไม่ใจเนี่ย
อ๋อ
เออกันนะซื้อเนอะต้องต้องต้อง
อ๋อ อ๋อค่ะ อ๋อ อ๋อ
ตายา
กากาใส่กายาบ้านก็ไรบ้านเนอะ อ่าอ่า ทุกคนเราจะเข้าไปดูในห้องครัวของยายนะคะ ตอนนี้ โอ้ย <laughs> ฮัลโหล อันนี้ประตูประตู อ๋อ มีไฟด้วย ยายบอกว่ามีไฟด้วย อ๋ นี้ยายก็อยู่คนเดียวก็ ยายก็หุงข้าวกินคนเดียวนะคะก็ไม่มีอะไร มีแต่ฟืน ทำกับข้าวนิดๆหน่อยๆ สมัยก่อนค่ะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะตอนนี้ยายก็ไม่สบายอยู่นะคะ
มันก็ถ่ายกันนะ
ไทยเหรอ <laughs> ใจนะไทย
นู่นถ่ายนู่นถ่ายนะถ่ายละ
เนอะ
เออถ่ายนู่นถ่าย
ไปดูข้างบนกันนะคะทุกคนไปดูไปดูข้างบนกัน
มาหาเด็กบ้า
บ้านยาย นี่ค่ะนี่ก็ยายอยู่คนเดียวนะคะทุกคน โหอันนี้ยาอันนี้ยาวอ่ะ
ยายเอาล่ะ
อ๋อ
ตามมือมาใจยายา
โฟนโฮวะนายเนี่ย โฟนโฮวะ อ๋อ อันนี้ก็คือห้องของยายนะคะอันนี้ห้องของยาย
ไม่ถูกก็ว่า
ไม่มีอะไรค่ะอ๋อ อืม ย่าก็เรียนะเนาะ
แต่มันตามมืออยู่ก็
อ๋อ ตอนนี้อิงก็มาอีกบ้านหนึ่งแล้วนะคะตอนนี้ก็มาในหมู่บ้านบ้านของน้องชายคนนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นบ้านที่ เอ่อเก่าแก่ที่สุด ในในหมู่บ้าน น้องน้องก็อยู่คนเดียวนะคะน้องชายคนนี้ก็อยู่คนเดียว เลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่ ไก่ปู้ มีหลายตัวใจในไก่ อ๋อเจ็ดแปดสิบเกินโอ้โหน้องเขาเลี้ยงไก่แบบเจ็ดแปดสิบเลยค่ะตอนนี้ ไก่ชนก็มี เยอะมากค่ะทุกคน น้องก็อยู่คนเดียว น้องยังไม่มีเมียนะคะ <laughs> อันนี้ก็ห้องครัวน้องค่ะ ห้องครัวนี่ทำทำกับข้าวกินไหมเนี่ย ฮะทำกับข้าวกินไหมทุกวันนี้ โอ้ เออ บ้านก็ให้ไก่อยู่หมดเลยค่ะ เยอะมากค่ะไก่ชนขายก็ไรน้ำแน่นอนใจหนอ เออเฮ้ยในเฮ้ยในกี่ปีแล้วเนี่ย
ถึงเมื่อหวยก็ไม่ได้ตอนปีเข้าปีไป
ยี่สิบกว่าปี
เข้าเข้าแบบปี
ยี่สิบแปดปียี่เกือบสามสิบปีนั่นแหละเนาะเออบ้านนี้เกือบสามสิบปีนะคะน้องเขาคลอดมาก็น้องเขาก็จะอยู่ตรงนี้คนเดียวนะคะเอ่อญาติญาติก็เสียหมดอ่าน้องก็มีพี่สาวพี่สาวก็เสียแล้วก็เอ่อพ่อกับแม่น้องก็เสียค่ะ ตอนนี้น้องก็อยู่คนเดียวแล้วก็เลี้ยงไก่เลี้ยงไก่ชีวิตประจำวันของน้องเขาก็อ่า ไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ทุกคนก็ช่วยให้กำลังใจน้องชายหน่อยนะคะ น้องชายก็ทำมาหากินคนเดียวนะคะ
ไปมามีตรงเขาตรง
อ๋อ
เขาใส่เขาก็ไปเขา
อ๋อเขาก็ใส่นั่นน่ะเนาะที่ไหนมันจะติ่มปึงประหยัดเขานั่นน่ะเนาะอ๋อ ที่ไหนแค่เนาะอันหันพี่จีอ่อนเร่งอยู่ที่เฮิรนในแต่มันจะแบบเออ
เลี้ยงอาหาร
ใจเออ
อันก็มีก็มี ที่ทุนหลายบ่มีเงินแล้วเขาก็เลยที่นั้น
ใจน่ะ
ไม่ได้ขาด
ตั้งแก่กันเลยใจหมอจิงจ้าหมอเลี้ยงไก่ในเคียนกันเลย
เมื่อการเป็นเป็นทิ้งเป็นคิดว่านั่นเนี่ย มียังไงปัดยังเขามาก็มียังใจ
เออ
มันขึ้นไปนั่นน่ะ
เออเออเออ
เขาย่าเรื่องปัดยังอยู่เดียวแน่
อืม
นี่กันนะ
อันเออเขาที่เขาที่จ้องมาเลี้ยงแหว่งอุ้มจ้า
อ๋อ
น้องก็เป็นโควิด
มาเล่นมาเล่น
<laughs> เป็นโควิดเพิ่งหายแล้วก็ คนอื่นเอ่อในหมู่บ้านจะมาเลี้ยงไก่ให้นะคะสิบกว่าวันค่ะ น้องบอกว่าน้องออกมาก็ <laughs> ไม่มีไม่มีอะไรแล้วตอนนี้ก็ต้องเริ่มใหม่ค่ะทุกคน ตัวคนเดียวเนาะน้องก็ เราไปดูกันนะคะว่าเยอะขนาดไหน ตรงนี้ก็จะเป็นไก่หมดเลยค่ะทุกคน ดูดิเยอะมากเลย ข้างหลังก็มีอีกค่ะโอ้โห เยอะมากรอบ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 ๆบ้าน รอบรอบบ้านเลยค่ะ โอ้โหเยอะมาก ดูดิ ไก่ชนก็มี เยอะมากค่ะ ทุกคน ทำมาหากิน ไม่ง่ายนะคะชีวิต ประจำวันทุกวัน เลี้ยงเลี้ยงวันอะไรบอกเลย
สองบล็อกนะ
อ๋อนี่ค่ะน้องเขาก็กำลัง
ก็เป็นไร
เลี้ยง ไก่อยู่นะคะ
เขากินนี่ฮะว่าต้องไป
อ๋อ ก็กินได้แค่นั้นเนาะ
อ่าน้องฝรั่ง
ไปร้านนี่มันเลี้ยงเขาอ่ะ
เรื่องเรื่องนั่นน่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวแต่นั่งเขาจัง
อ่ะอันนั้นเนี่ย อันนี้ค่ะน้องเขาก็จะไปเอาต้นกล้วยมาทำให้ไก่กินค่ะน้องบอกว่าไปเอามาทำให้ไก่กินนะคะทุกคนทุกคนถ้าชอบคลิปก็ช่วยติดตามอิงอิงแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe อิงหน่อยนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ